สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนตาพองมาใส่ปุ๋ยบักโมเด้อพี่น้องเด้อ บักแตงโมข่อยต้องการปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยรอบสามแล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วเด้อ สามหน่วยร้อย สี่หน่วยร้อยแล้ว กำลังต้องการน้ำแฮงเดี๋ยวนี้ สิตกก็บ่ตก ฝนครึ้มหน้าครึ้มหลังอยู่ ตกแต่ทางอื่น ตกมาใส่มาท่วมบักโมยายจีนตาพองแน่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ยายจีนมาใส่ปุ๋ยมื้อนี้ ใส่รอบสาม หว่านไปนำร่องโพโพโลดพี่น้อง เดี๋ยวยายจีนสิใส่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายจีนพามาชมป่าบักโม ใส่ปุ๋ยบักโมรอบสามพี่น้อง กำหว่านโพโพจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หว่านไปนำร่องมันนี่ล่ะ มันค้างใบกะเตะมันออก หว่านโพโพไปนี่ล่ะ ฝนตกมามันกะสิสะลงไปกินนำหมู่นี่ล่ะ หน่วยใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย สามหน่วยร้อย สี่หน่วยร้อย หน่วยละ 20 หลายแล้ว สามหน่วย 50 ก็หลายแล้ว หว่านจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่โพโพไปนำร่องนี่ล่ะ รอบสาม ซั่วสิได้เป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย ลงทุนก็หลายหลายดอก บ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไป ซั่นล่ะยายจีน มันค้างใบกะเตะออก ใส่ถ่าฝนหน่อย ใส่ถ่าฝนรินก่อนพี่น้อง จักมันสิตกบ่ตกละมื้อเนี่ย จักมันสิตกบ่ตก ใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง หว่านไปนำร่องจังซี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปยายจีนตาพอง อยู่ช่องอิสานบ้านยายจีน อยู่ช่องแตงไทยพาม่วน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนตาพองแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ